여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Visit Korea หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้นะคะว่าถ้าจะไปเที่ยวเกาหลีต้องเตรียมตัวยังไงนะคะจะไปยังไงให้มันสะดวกสบายเที่ยวเกาหลีแบบไม่มีสะดุดกับ Diary of Jang Jihoo ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะหลังจากที่เราได้แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปสมัคร เค อี ที เอ จองที่พักจองสายการบินอะไรเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ถึงเวลาของการเที่ยวให้สนุกแล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักก็คือแพลตฟอร์มที่ใช้ในการซื้อ voucher เข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าซื้อทริปซื้อทัวร์ทำให้คุณเที่ยวได้ง่ายๆไม่มีสะดุดไม่ต้องเที่ยวเองไม่มีหลงแน่นอนชีวิตคุณสะดวกสบายมากแน่ๆแค่คุณซื้อ voucher ไปก่อนค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเรามีสองแพลตฟอร์มที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เราเนี่ยได้ทำการซื้อ voucher มาแล้วทุกครั้งที่เราไปเราก็ซื้อตลอดไม่ได้ซื้อแค่ประเทศเกาหลีจริงๆประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็มีให้ซื้อเหมือนกันนะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเจ้าสองแพลตฟอร์มที่ว่านั้นก็คือ Klook และ KKday นั่นเองค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขอพาทุกคนไปดู Klook กันก่อนเลยดีกว่าค่ะขั้นตอนแรกนะคะอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Klook นะคะ klook ดอท คอม นะและเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็จะเจอโอ้โหมีมากมายเต็มไปหมดเลยว่าสามารถไปท่องเที่ยวที่ไหนได้บ้างนะคะแต่ถ้าแนะนำนะง่ายๆเลยค่ะค้นหาจากจุดหมายปลายทางนะคะเสร็จแล้วเราก็มองหานี่ค่ะโซลนะคะกดเข้าไปเลยบางครั้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะทำ plan เที่ยวเกาหลีเนาะบางทีเราก็ยังนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีจะไปโซนไหนอะไรยังไงก่อนดีเพราะเราเองก็อาจจะไม่รู้ว่าเกาหลีเนี่ยมีที่เที่ยวตรงไหนบ้างที่น่าสนใจอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่คิดว่าดีไม่แพ้กันเลยคือลองเข้ามาดูในนี้ก่อนค่ะว่าเขามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วเราค่อยหาข้อมูลนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวนั้นเนี่ยมันอยู่ในย่านไหนโซนไหนเพื่อเอามาจัดวันอีกทีหนึ่งว่าวันไหนจะไปเที่ยวแบบไหนกันบ้างนั่นเองว่าแล้วก็ลองเข้ามาดูกันเลยนะคะพอเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วใน Klook เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่แพ็กเกจที่เป็นท่องเที่ยวหรือว่า voucher ในการเข้าสถานที่ต่างๆนะแต่ว่าเขายังมีอย่างอื่นขายด้วยอย่างเช่นบัตรโดยสาร AREX นะคะจริงๆเราไม่ต้องไปซื้อที่นั่นก็ได้เราซื้อไปก่อนเลยก็ได้ AREX เนี่ยคือบัตรโดยสารที่จะทำให้คุณเนี่ยนั่งรถไฟจากสถานีอินชอนเข้าสู่ตัวเมืองได้เพื่อไปลงที่สถานีโซล Station นะคะคุณก็สามารถมาซื้อก่อนได้เหมือนกันหรืออยากจะซื้อบัตรอื่นๆนะคะอย่างเช่นบัตรเข้าชมสวนสนุก Lotte World ไม่ต้องไปต่อแถวอีกต่อไปก็สามารถซื้อจากตรงนี้ได้นั่นเองลองดูกันนะคะว่ามีอะไรให้เลือกบ้างในกิจกรรมนะคะที่มีให้เลือกจริงๆตอนนี้เนี่ยเขามีหลากหลายมากมายเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอ่าอย่างอันแรกเห็นไหมบัตรเข้าสวนสนุก Lotte World จริงๆเนี่ยเราไปต่อแถวซื้อนะคะที่สวนสนุกก็ได้แต่ขอบอกว่าอย่าไปเสียเวลาตรงนั้นเลยเพราะว่าถ้าเราต้องไปต่อแถวซื้อตรงนั้นเนี่ยเสียเวลาแทนที่จะได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่นสู้เราซื้อไปก่อนเนี่ยก็จะดีกว่าเราก็สามารถมาซื้อจากตรงนี้ได้และที่สำคัญคือเป็นดีลราคาพิเศษด้วยนะคะทุกคนหรือนะค อย่างกรณีที่คุณอยากจะมาเช่าชุดฮันบก อยากจะใส่ชุดฮันบก แต่ว่าไม่อยากไปเดินหาร้านที่อยู่แถวนั้น สื่อสารก็ลำบาก ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่า จะจ่ายเงินยังไงถูกต้องหรือเปล่า ก็สามารถมาซื้อดีลผ่านทางนี้ได้ เสร็จแล้วก็จองวันนะคะ แล้วนำดีลนั้นเนี่ยไปใช้ที่ร้านได้เลย ง่ายมากสะดวกมากๆจริงๆนะ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกอย่างเช่น เข้าชมหอคอยเอนโซนะคะ หรือว่านัมซานทาวเวอร์ซื้อตั๋วไปก่อนได้เหมือนกัน อันนี้เคยซื้อมาแล้วเหมือนกันนะคะ เข้าไปถึงปุ๊บยื่นบัตรปั๊บขึ้นเลยนะคะ จริงๆไม่ต้องยื่นบัตรหรอก เราสามารถสแกน คิว อาร์ code ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน แล้วก็เข้าสู่ตึกได้เลยง่ายๆ หรือจะเป็นบัตรชมวิวโซลสกายนะคะที่ Lotte World Tower ตึกที่สูงระฟ้าทะลุเมฆขึ้นไปเนี่ยเราก็สามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าได้เหมือนกัน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมดีๆอื่นๆอีกมากมายเลย หรือกรณีที่นะคะ สมมุติถ้าคุณวางแผนว่าคุณอยากจะพักอยู่ในโซลแต่อยากจะเดินทางออกไปเที่ยวนะคะ ในแบบเมืองใกล้ๆนะคะ หรือไปเที่ยวชมธรรมชาติเล็กๆน้อยๆ จริงๆมันก็จะมีทัวร์นะคะที่ขายให้เหมือนกันอย่างเช่นนะ ที่เราเคยไปเลยก็คือทัวร์เกาะนามิ ไปเกาะนามิไปเปติสฟรานซ์นะคะ ไปเมืองเจ้าชายน้อยนะ มันก็จะสวยงามน่ารัก แล้วก็สามารถจบได้ภายในวันเดียว เราเนี่ยแค่ซื้อ voucher ไปนะคะ แล้วก็ไปที่จุดนัดพบขึ้นรถทัวร์รถบัสไปด้วยกัน แล้วก็กลับมาส่งเราที่จุดนัดหมายเดิม อันเนี้ยสะดวกสบายสุดๆ จ่ายตังค์ทีเดียวจบ มีอาหารกลางวันให้ด้วยนะคะ มีไกด์นำเที่ยว พูดภาษาอังกฤษได้ สื่อสารกับเรารู้เรื่อง แถมช่วยถ่ายรูปให้ด้วย ดีมากๆเลยจริงๆ ขายกันมาขนาดนี้แล้วนะคะ สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าวันนี้เนี่ยตัดสินใจแล้วว่า โอ้ย ฉันอยากจะไปสวนสนุก Lotte World แน่ๆเลย ลงวันไว้แล้วว่าจะไปเที่ยววันไหนนะคะ คุณก็สามารถคลิกเข้าไปที่ดีลนะคะ บัตรเข้าสวนสนุก Lotte World ได้เลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วนะคะ เขาก็จะมีวันที่ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเดินทางไปในวันที่เท่าไหร่นะคะ สมมุติเราบอกว่าเราอยากจะไปในวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาอ่าเราก็เลือกเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะซื้อบัตรแบบเข้าสวนสนุกรายวัน เข้าไปเลยทั้งวันเหมาๆนะคะ เลือกเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการจำนวนกี่คน สมมติเดินทางไปกันสองคนนะ กดเป็นสองคน หยิบใส่ตะกร้าไว้ก่อน หรือจะจองตอนนี้เลยก็ได้ แล้วก็เข้าสู่หน้าชำระเงินนะคะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยบางคนบอกว่า เอ๊ะแล้วซื้ออย่างเงี้ยจะมั่นใจได้ยังไงว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วมันแบบที่เที่ยวเนี้ยมันดีจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่เรียกว่ารีวิวให้เราสามารถเข้าไปดูได้ อย่างตรงนี้นะคะเราจะเห็นได้เลยว่าบัตรเข้าชมสวนสนุก Lotte World เนี่ยได้รับคะแนนรีวิวสูงถึง สี่จุดหก ดาวจาก ห้า ดาว มีคนรีวิวกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าครั้งเนี่ยนะคะเราสามารถอ่านรีวิวทั้งหมดได้นะ เพื่อเช็คว่าเฮ้ยใช้ได้จริง เข้าได้จริงแน่มีแต่คนบอกว่าสะดวกมากๆ แค่สแกนไม่ต้องรอคิว ซื้อตั๋วพิเศษยิ่งไม่ต้องเสียเวลาต่อคิวเลย เครื่องเล่นในร่มเที่ยวได้ทั้งปีไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวหนาวด้วยนะคะ อ่านรีวิวละเห็นภาพบรรยากาศละโอ้โห น่าไปเที่ยวจังเลยนะคะ จริงๆเราก็เคยไปมาแล้วแหละเป็นสถานที่ที่ดีนะคะ แนะนำว่าใครที่ยังไม่เคยไปเกาหลีแล้วอยากจะไปอ่ะไปสักครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยเจ้าม้าหมุนตรงนี้เนี่ยเป็นม้าหมุนที่โด่งดังมากๆนะ เพราะว่าเป็นม้าหมุนที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์หลายเรื่องมากๆเลย ถ้าใครอยากจะไปตามรอยไปถ่ายรูปสวยๆนะคะไปตรงจุดนี้ได้เลย ต้องบอกก่อนว่ามีทีมงานยืนรอถ่ายรูป standby เป็นแบบรูปสวยๆเลย หรือเราจะถ่ายเองด้วยสมาร์ทโฟนด้วยกล้องของเราก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้น Lotte World เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากให้ใส่ไว้ใน plan นะคะโอเค กลับมาที่แพลตฟอร์มกันบ้างดีกว่า หลังจากที่เราอ่านรายละเอียดต่างๆ อ่านข้อกำหนดแล้วนะคะว่าใช้งานได้ถึงเมื่อไหร่ยังไงแพ็กเกจนี้รวมอะไรบ้าง เราคิดว่ามันโอเคแล้วหรือยัง ถ้าคิดว่าโอเคแล้วนะคะ พร้อมแล้วอยากจะซื้อแล้วแหละนะคะ เราก็สามารถกดปุ่มจองตอนนี้ได้เลย และเมื่อเรากดปุ่มจองตอนนี้แล้วนะคะ ระบบก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้ากรอกข้อมูลในการ confirm การจองค่ะ เราก็สามารถดูข้อมูลนะคะว่าเฮ้ยข้อมูลของเราตรงนี้ถูกต้องแล้วหรือเปล่า และถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะมีการอัปเกรดไว้หน่อย เผื่อว่าถ้าเราไม่ได้ไปเราเปลี่ยนใจทีหลังสามารถ refund ได้ไหมนะคะ เราก็ติ๊กไว้เลยก็ได้ว่าเฮ้ยขอ refund หน่อยนะเผื่อบางทีไม่ได้ไป เราก็จะมีโอกาสขอรับเงินคืนได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือถ้ากรณีที่เรามีโปรโมชั่นมีโค้ดส่วนลดนะคะ ที่เราได้รับจากทาง Klook หรือว่าเป็นโปรโมชั่นที่มีใครเอาโค้ดมาแจกเนี่ยเราก็สามารถ Copy โค้ดนั้นๆ เอามาวางตรงช่องนี้ได้เลย หรือถ้าใครอยากได้โค้ดเนี่ยทักมาหลังไมค์หาเราได้นะ เรามีโค้ดแจกเหมือนกันนะทุกคนนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปที่หน้าชำระเงินได้เลย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการซื้อดีลนี้ และในวันที่เราเดินทางไปถึงสถานที่จริงนะคะ ก็แค่หยิบสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน Klook แล้วเปิดเข้าไปที่ Voucher เพื่อหาหน้า คิว อาร์ Code ทำการสแกนก็จะสามารถเข้าสู่สถานที่ต่างๆ ที่เราซื้อ Voucher ไว้ได้แล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับแพลตฟอร์มถัดมาที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือ KKday ค่ะ จริงๆ KKday หรือว่า Klook เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมดีล Voucher ทัวร์นะคะ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวไว้ในที่เดียวกัน เหมือนกันเลยไม่แพ้กันนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะค้นหาเปรียบเทียบดูดีลพิเศษ ดูความหลากหลาย ก็สามารถค้นหาจากทั้งสองแพลตฟอร์มได้เหมือนกันค่ะ ว่าแล้วเราลองไปดูในฝั่งของ KKday กันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เค เดย์ ดอท คอม นะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถค้นหาซึ่งจริงๆเนี่ยเราพิมพ์คำว่าโซลลงไปเลยก็ได้นะคะ และเมื่อเราพิมพ์คำว่าโซลเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นเลยว่า โอ้ ณ ปัจจุบันนี้มีกิจกรรมนะคะ เรียกว่าเป็นกิจกรรมแบบ top hit ที่คนซื้อ voucher กันเยอะมากๆ เขาก็จะจัดอันดับไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีกิจกรรมใหม่ๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามาเรื่องของการท่องเที่ยว การนำทัวร์เป็น one day trip ไปเที่ยวเมืองไปเที่ยวหมู่บ้านพื้นเมืองนะคะ เราก็มาเลือกจากตรงนี้ได้ ไม่ต้องวางแผนการเดินทางเองก็ยังได้เลยนะ ลองกดดูกิจกรรมทั้งหมดกันนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของกิจกรรมทั้งหมดที่น่าสนใจนะคะเอ่อจริงๆมีสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าไปเกาหลีรอบนี้แล้วอยากจะไปดูให้ได้เลยก็คือนันทาโชว์นะคะเพราะว่าเขา โจษจันมากๆเลยว่าเป็นการแสดงที่สนุกสนานมากๆ และเขาก็ได้มีการเดินทางนะคะไปในประเทศต่างๆ เพื่อไปโชว์นะคะ ก็หลากหลายประเทศทั่วโลกเลยรวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปดูนะคะ ก็รู้สึกว่าพลาดเลยคิดว่าถ้าได้มีโอกาสไปเกาหลีอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะไปดูให้ได้สักครั้งหนึ่งเพราะว่าได้ไปดูถึงถิ่นของเขาเองเลยอ่ะสมมุติเราบอกว่าเราอยากไปดูนันท่าโชว์นี่แหละนะคะ เราเข้ามาดูรายละเอียดและคิดว่าโอเค ขอซื้อ voucher นี้เก็บไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องไปจองตั๋วที่หน้างานให้มันเสี่ยงนะคะ หรือว่าลุ้นๆว่าจะได้หรือเปล่านะ เราก็สามารถเลื่อนลงมาดูด้านล่างได้เลยนะคะ นี่มีคนรีวิวอยู่ด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็จะมีสาขาให้เลือกว่าเราอยากจะไปที่สาขาไหน ซึ่งตอนนี้มีอยู่ สอง แห่งก็คือที่มยองดงนะคะ กับอีกที่หนึ่งคือที่เชจู แน่นอนแหละเราจะไปโซลนะคะ เราก็เลือกที่มยองดงได้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตารางให้เราเลือกเลยค่ะว่าเราอยากจะเข้าชมวันไหนดีนะคะ สมมุติเราบอกว่าเราเอาวันที่สามสิบเอ็ด ตุลาละกันนะคะเขาก็จะมีตำแหน่งที่นั่งให้มีรอบเวลาให้เราเลือก สมมตินะคะเลือกเป็นรอบ สอง ทุ่มนะคะนั่งเป็น วี ไอ พี ไปเลยอ่าแบบนี้เขาก็จะมีคิดราคาให้ หรือถ้าเกิดเรานั่งเป็นที่นั่งแบบชั้นเอ่อชั้นสอง front side นะคะชั้นสอง back side ราคามันก็จะแตกต่างกันไป ถ้าเป็น วี ไอ พี ก็น่าจะอยู่ชั้นล่างแล้วก็อยู่ใกล้สุดนะคะอยากเห็นแบบใกล้ๆก็เลือกเป็น วี ไอ พี ได้ ซื้อตั๋วจำนวนเท่าไหร่อ่าสมมุติเอาสองนะคะราคาก็จะเพิ่มเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะไปซื้ออย่างอื่นต่อก็กดเพิ่มใส่รถเข็นไปก่อน แต่ถ้าเกิดคิดว่าเราจะจองเลยนะคะ ก็กดจองเลยได้เลย ระบบก็จะพาคุณเข้าสู่หน้าสรุปออเดอร์และทำการชำระเงินค่ะ เบื้องต้นให้เช็คข้อมูลนะคะ รายละเอียดผู้ซื้อก่อนว่าเป็นข้อมูลของเราถูกต้องแล้วหรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นก็ดูข้อมูลนะคะว่าเฮ้ยเรามีคูปองโค้ดมีโปรโมชั่นอะไรมากรอกหรือเปล่านะคะ รวมถึงตัวแทนด้วยนะคะว่าเอ๊ะมีใครไปกับเราด้วยไหมนะคะ ภาษาของไกด์ที่เราต้องการให้บริการ ซึ่งอันนี้ไม่มีให้เลือกนะคะ ถ้าเป็นกรณีอื่นอาจจะมีเลือกภาษาอังกฤษแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน หรือเรามีคำขอพิเศษอะไรไหมจากการ booking นี้ว่าเอ๊ะอยากได้การอำนวยความสะดวกในส่วนนี้ส่วนนั้นเพิ่มเราก็เขียน request เข้าไปได้เลย แต่แนะนำให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะคะ หากคิดว่าข้อมูลตรงนี้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกวิธีการชำระเงินนะคะ กรอกรหัสบัตรเครดิตต่างๆ ลงไป แล้วทำการกดชำระเงินตอนนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะ เมื่อถึงวันเวลานัดหมายเนี่ยเราก็สามารถเอาแอปพลิเคชันของเราไปนะคะ แล้วก็ทำการเปิดเพื่อให้เขาดู confirmation ว่าเราได้ซื้อ voucher มาแล้วเรียบร้อย หรือจะไปเอา confirmation จากอีเมลเพื่อมาโชว์ให้กับเขาก็ได้เช่นกัน หรือบางคนนะคะบอกว่าสะดวกใจที่จะปริ้นเป็นกระดาษแล้วก็ถือไปก็ได้เหมือนกัน ขอแค่มีการ confirm ว่าเราซื้อมาจริง ๆ และเป็นตัวตนของเราจริง ๆ ก็จะสามารถเข้าสู่พื้นที่นั้น หรือเข้าชมการแสดงได้แล้วนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชีวิตคุณสะดวกสบายขึ้นแน่ ๆ หากคุณได้มีการซื้อ voucher ซื้อทัวร์หรือว่าทริปต่างๆ ไว้ล่วงหน้า ที่สำคัญคือนอกเหนือจากจะมีราคาที่ประหยัดกว่าในบางส่วนแล้ว คุณยัง plan ทริปเที่ยวได้ ง่ายๆ ยิ่งถ้าเกิดเป็นทัวร์ไกด์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย คุณสามารถไปเที่ยวได้แบบสบายๆ ไม่ต้องไปหลง ไม่ต้องไปงงเองนะคะ และที่สำคัญคือทุกอย่างมันสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าการยืนยันเนี่ยสามารถทำได้ผ่านมือถือ ยุคนี้ไม่ต้องปริ้นกระดาษไปแล้วก็ได้ คุณก็จะเที่ยวได้แบบสะดวกสะดวกไม่มีสะดุดนะคะ ผ่านการซื้อ voucher ไว้ล่วงหน้านั่นเองค่ะ ความจริงแล้วการจะไปเที่ยวเกาหลีเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเตรียมซื้อ voucher ต่างๆนานาแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่การทำแผนเที่ยวของคุณทั้งหมดเลยว่าคุณจะไปเที่ยวกี่วัน วันไหนจะไปเที่ยวอะไรบ้าง เดินทางเส้นทางไหนบ้าง การเดินทางก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญที่พักสายการบิน โอ้โห โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เค อี ที เอ เนี่ยคุณก็ยังต้องทำอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีหลายเรื่องมากมายเลยที่คุณจำเป็นต้องรู้เพื่อให้คุณไปเที่ยวเกาหลีได้แบบสะดวกสบายสุดๆ รายการนี้นะคะ Visit Korea หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะมาช่วยหาคำตอบให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจหรือคอมเมนต์สอบถามอยากรู้อะไรอยากพูดคุยอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาคอมเมนต์ถามเราได้เลยนะคะ และที่สำคัญคือ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับแจ้งเตือนคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจาก Diary of Jang Jihoo สำหรับวันนี้ 안녕.